พี่น้อง ครับผมมื้อนี้จะพา พี่น้องมาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะครับเนาะโดยที่ จะบ่มีเชื้อเนาะครับเนาะครับผม หรือว่าบ่มีหัวเชื้อเพิ่นเนาะครับ โดยที่เฮาสิเพาะเชื้อขึ้นมาใหม่ ก็เป็นน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเนาะครับเนาะครับผมเป็นน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ก็คือโดยทั่วไปก็คือเป็นบ่อเป็นคลองนี่แหละครับเฮาตักมาเนาะครับเนาะบัดนี้ เฮาได้มาแล้ว ก็ประมาณซ้ำนี้เนาะครับเนาะส่วนผสมของผมก็คือ มีไข่หนึ่งฟองเนาะครับเนาะ ครับผมเชื้อเพิ่นครับผมอาหารเลี้ยงเชื้อก็มีไข่หนึ่งฟอง เป็นผงชูรสครับผม หนึ่งช้อนแกงเนาะครับเนาะครับผมเป็นน้ำปลา ผสมใส่กันเรียบร้อยมื้อนี้ ผมเฮ็ดอยู่หน้าเนาะครับเนาะอยู่ไร่อยู่นา ก็เลยต้องเตรียมเอานี่ออกมาใส่นี่ มาใส่ขวดเนาะครับเนาะเป็นน้ำขนาด 1.5 ลิตรเนาะครับเนาะพี่น้อง ต่อ ไข่ที่เฮาได้มา กับ ส่วนผสมเนาะครับเนาะมีน้ำปลาผงชูรส อย่างขวดละช้อนเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมจะมาเติมเชื้อให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ผมได้อันนี้มานำ ครับผมใส่ลงไปนำเนาะครับเนาะเป็นเปลือกไข่ที่ผมตำมา ละเอียดเนาะครับเนาะครับผมเปลือกไข่ก็สิเร่งการเจริญเติบโตของราก ครับ การเจริญเติบโตของรากผมก็สิใส่อย่างละช้อนคือกันเนาะครับเนาะ ใส่อย่างละช้อน เพื่อให้เป็นสารอาหารเพิ่นเนาะครับ ใส่ลงไปเลยก่อนแล้วก็ ใส่เปลือกไข่ก่อนเนาะครับเนาะตำลงไป บ่มีหยังหลายเนาะครับ เพาะเชื้อขึ้นมาใหม่เด้อพี่น้องครับผม ประมาณ5 ถึง 7 มื้อเฮาก็ สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นจะเปลี่ยนสีบ่ถ้าเพิ่นจะเปลี่ยนสี ก็แสดงว่าใส่ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าเราต้องมาพลิกอยู่บ่อยๆเนาะครับเนาะครับผม อันนี้ช้อนหนึ่งครับ มีไข่ครับผมมี ผงชูรสเนาะครับเนาะ น้ำกับบ่ให้เต็มแห้งเด้อครับพี่น้อง ต่อหนึ่งช้อนแกงเนาะครับเนาะขวดหนึ่ง 1.5 ลิตรต่อหนึ่งช้อนแกง ถ้า เฮาใส่หลายกว่านั้นพี่น้องมันก็จะมีผลเสียคือ มันจะเกิดแก๊สเนาะครับเนาะ เกิดแก๊สหลายโพดคือจุลินทรีย์นี่ ในขวดของเรานี่อาจจะกินบ่ทันเนาะครับเนาะ ครับง่ายๆ ได้แล้วครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเนาะแต่ว่าต้องเพาะเชื้อไปก่อนครับผมประมาณ5 มื้อถึง 7 มื้อนะครับเนาะแต่ว่า ถ้าเฮาขยันพลิก มื้อหนึ่งเฮากลับมากลับขวดนะครับเนาะ กลับขวดพลิกให้เพิ่น แตกใส่กันนะครับปิดฝาปริมาณน้ำก็ อย่าให้เต็มแห้งนะครับเนาะเพราะว่านี่ก็ ถ้าเฮาใส่หลาย อาจจะเป็นเกิดแก๊สนะครับเนาะครับผมอาจจะฟูมได้ 7 มื้อเฮามา เบิ่ง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะครับผมกับคลิปนี่ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผมโดยที่ บ่มีเชื้อ โดยที่เฮาบ่มีหัวเชื้อนะครับเนาะเพียงแต่ว่า เฮาเพาะขึ้นมาใหม่เลยครับผม ครับ สวัสดีครับ